วันนี้นะครับ เพื่อนๆ เวลาขับรถบนท้องถนนแล้วได้ยินเสียงวอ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 แปลว่ารถพยาบาลนะครับ ขอหลีกทางส่งคนไข้คนเจ็บไปโรงพยาบาล รถพยาบาลภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า ambulance ambulance นะครับ รถพยาบาลเนี่ยจะมารับผู้บาดเจ็บบนท้องถนน เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ ไม่ว่ารถชนกัน หรือว่ามอไซค์ชนกันนะครับ รถชนกันก็จะมีผู้บาดเจ็บ รถพยาบาลก็จะมารับผู้บาดเจ็บบนท้องถนนนะครับ ตามภาพเลยครับ รถพยาบาลนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า ambulance ambulance แปลว่ารถพยาบาล แปลว่ารถพยาบาล หรือว่ามารับผู้บาดเจ็บ เกิดจากอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับ มอไซค์ชนกันบนท้องถนน มอไซค์ชนกันบนท้องถนนแล้ว มีผู้บาดเจ็บนะครับ มีผู้บาดเจ็บก็จะมารับผู้บาดเจ็บนะครับ มารับผู้บาดเจ็บตามภาพเลยนะครับ รถพยาบาลนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า ambulance ambulance รถพยาบาลนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า ambulance ambulance นะครับ ถ้าใครชอบคลิปผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ